สวัสดีครับพ้อกันคือเก่าครับพี่น้องกับช่องน้องเอิร์นโฟนคือเก่ามื้อนี้ เมื่อคืนฝนตกแล้วพี่น้อง นี่พาสองสิงเพิ่นมาเลาะป่าครับพี่น้อง ไปเบิ่งลุ้นกันเลยมื้อนี้ สิได้หยังอยู่พี่น้อง ไปใบวาว สาวใบวาว ไอ้อื้อเยอะ ฝนตกใหม่พี่น้อง ตกเมื่อคืนนี่ก็ตก น้ำบ่หงอยู่พี่น้อง ว่าสิมาเอาอึ่งคักๆ บ่ได้ซ้ำ เลยพาเด็กน้อยสองตัวนี้ออกเลาะครับพี่น้อง โอ้ บ่อนนี่กระแตมากินแน่บ่อนนี่ โขดหินแท้นี่มีแต่ฮอยกระแตพี่น้อง เป็นว่าบักหว้าสุกนี่ก็ ไปลงกับเฒ่าอื้อเยอะ โอ้ ขนาดฝนตกพี่น้อง อากาศร้อนแต่เช้า โอ้ ไก่ป่าเคลียร์ใหม่ๆ เลยพี่น้อง นี่เคลียร์ใหม่ๆ เลย โอ้ ฮ้อนครับพี่น้อง โอ้ ฮ้อนหลายครับพี่น้อง หมานพี่น้องเลย ได้2แต้ม โอ้ ลงครับพี่น้อง หอนแห้ง พี่น้องหมานอยู่ครับพี่น้อง ได้2แต้มครับพี่น้อง เยอะ นี่พี่น้อง ให้ลูกเอาเบิ้งนี่ ผลงานเอาเร็วๆนี่ นี่ครับพี่น้อง มันเลาะกับเจ้าอื่นเยอะนี่ครับพี่น้อง ใบว่าวหมานอยู่พี่น้องได้2โต นี่ครับพี่น้อง อ่ะเบิ้ง โอเคครับพี่น้อง มันนี่ก็ขึ้นมาเลาะภูกับเถาอื่นเยอะเด้อพี่น้อง ฝนตกเพิ่นหาวครับกับใบบ่าวคุณ ได้2แต้มครับพี่น้องมื้อนี้ มันคือเก่าหาอยู่หากินกับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเอิร์นโฟนนะครับเด้อ FC ท่านใดมีปัญหาเรื่องเจ้า PCP ก็โทรสอบถามกันได้คือเก่าครับพี่น้อง เบอร์โทรก็0878025307 0909157242ยินดีคำแนะนำคำปรึกษาคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาหาเลาะภูกับ หมานอยู่ครับพี่น้องโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ไปแล้วครับสวัสดีครับ